สวัสดีครับอ่าวันนี้เราอยู่กับในช่วงของลุงการาด
ตอน
อ่า
ลุง
ที่ไหน
ลงสนามก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเราอยู่กันที่ไหนเราอยู่กันที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน อ้าว สนาม
ไทยแลนด์เซอร์กิต
อะไรวะไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีครับ
นครชัยศรีนะสนามของพี่แท่นเนาะ
เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
อืม จริงๆแล้วเนาะ <laughs> วันนี้นัดรีวิวรถครับ จะเอาตัว Evo สองมา Evo สามมาลอง อีคันเหลือง
อ่ะอย่างนี้ก่อนตอนแรกวันนี้เราคิดว่าเราจะทำคอนเทนต์อยู่
เอาย้อนความ
สองถึงสาม
อืม
แบบหรือว่าอย่างแรกเราจะมาคุยกับพี่แท่นเกี่ยวกับเรื่องของสนาม Thailand Circuit นะครับ
พี่แท่นเจ้าของสนามจะมาสัมภาษณ์แกด้วย
อ่าเจ้าของสนามคุยเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของสนาม Thailand Circuit อย่างที่สองก็คือวันนี้เรานัดรถมาสามคันเพื่อเอามา
ครับ อืม
test หรือเอามาทดสอบนะครับสามคันที่นี้มีอะไรบ้างก็คือมีตัว Lancer
ของเราหนึ่งคัน อ่านั่น
อ่า Lancer ตัวที่เราไปทำอ่าลงเครื่อง Evo นะแต่ว่าเป็นแบบขับสอง
ใช่ใช่ วางเครื่อง Evo มานะครับกับสองจะมา
อ่า
test ดูว่ารถวิ่งเป็นไงบ้าง
ครับและคันที่สองก็คือ Ford Focus สองจุดศูนย์
Ford Focus
ที ดี ซี ไอนะครับตัวดีเซล
เครื่องเทอร์โบเกียร์ธรรมดา
อ่า ตัวนี้ตัวนี้โมมานะครับในระดับหนึ่งก็คือจริงๆเป็นรถใช้เป็นรถใช้งานบนถนนแต่ว่าอ่า
อืม ครับ
มีกำลังมีสมรรถนะเพียงพอได้เอามาลงสนามได้
อืม
คันที่สามเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในสนามแข่งแล้วนะก็คืออ่าตัว Swift ตัว Eco Car นะครับของ เจ็ดสิบสี่ Red Shop นะครับของของจัสที่จะเอามาลองแล้วตอนแรกเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราก็คือว่าเราจะเอาทั้งสามคันนี้มาลองขับในสนามก่อนแล้วสลับกันขับทั้งสามคันแล้วจะมานั่งคุยกันว่า
อืม ก็
มันเป็นยังไงบ้างความแตกต่าง
เตรียมเตรียมทำคอนเทนต์
คอนเทนต์น่าสนุกมากเตรียมคอนเทนต์
เตรียมมาขิงกันเต็มที่เลย
อ่า
คอนเทนต์น่าสนุกมากเพราะ
อ่าเจ้าของแต่ละแบรนด์เราจะมาขิง
ครับ
ใช่
กัน เกียร์ธรรมดาเครื่องเทอร์โบ
รถรถรถ รถแต่ละคันเนี่ยก็คือ
อ่า
ว่ากันที่สองร้อยม้าอ่ะ
ใช่
สองร้อยแตะสามร้อยกันทั้งนั้นเลยที่เซตกันมานะครับเราก็จะมาลองดูว่าอ่ะมาลงสนาม
ครับ
ประมาณ
แล้วมาขิงกันเองเนาะ
วิบไม่ถึงวิบไม่ถึงวิบประมาณแต่แต่สองร้อยแล้วกันอ่าประมาณนั้นอ่า
อ่าแล้วก็มามาขิงกันดูว่า
เตรียมตัวเต็มที่นะ เตรียมหมวกกันน็อกถุงมือ
นี่เลยนะ
อ่า
รองเท้าแข่ง
พร้อมมากครับ
อ่า และอีท่าไหนมาอยู่อีแตะนี่ได้
นะ
เริ่มต้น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 ยังไงก่อนเริ่มต้นมาเริ่มเริ่มรถจาก Evo ก่อนนะ
เอา เอาตั้งแต่เมื่อวานเลยดีกว่า เมื่อวานเมื่อวานก็
มีคันเหลืองนะ
ทำกันทั้งวันน่ะ เตรียมรถทั้งวันเพื่อที่จะมาวิ่ง
อืม
ไปกับลุงนุนี่ตั้งแต่เช้ายันค่ำครับ
ใช่
สลบสลายกัน
คือจริงๆปัญหาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรารถไปทำนะจริงๆเราก็ทิ้งไว้ล่วงหน้าอยู่พักหนึ่ง
ใช่
นะครับแต่ว่าพอประกอบเสร็จกลับเข้าเสร็จแล้วมันดันมีปัญหามันมีปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าตัวตัวที่มีปัญหาเนี่ยเราคาดเดาว่ามันเป็น
อืม ครับ
แอร์ โฟร์ นะเบอร์หกศูนย์เก้าซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่
ใช่
แอร์ โฟร์ ปกติ
เป็นของ
ที่จะใช้ในตัว e-car ทั่วไปมันเป็นของ
เป็น สี่จีหกสาม ของ Evolution
อ่า เป็นของเฉพาะอ่าเราก็เราก็เช็คของตอนนั้นเราเช็คของเนี่ย
อืม
จนเราจะไปเอาที่อ่างศิลาจะไปเอาที่ช่างไก่แลนเซอร์ถ้าถ้าใครตามเพจจะรู้อยู่
ถูก วิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว <laughs> แวะเติมน้ำมันอย่างเดียว
วนออกมาแล้วนะครับกำลังมาคุยอยู่นะครับแล้วเอิญอ่ะ
อืม
มีคนติดต่อเข้ามาว่าเฮ้ยหาได้แล้วนะครับวนกลับนะเราก็เลยวนกลับเข้ามาเอานะครับก็ก็ไปเอาไปเอากล่องแล้วก็กลับเข้าไปมันก็มันก็พอวิ่งได้แต่มันไม่เนียน
ครับ อืมมันไม่เนียน มันไม่ดีเหมือนตอนแรก
อ่ะ อาการมันบอกไม่ได้ว่าว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไรเราก็ยังไม่เราก็ยังไม่ฟันธงว่ามันเป็น
อืม
แอร์ โฟร์ หรือเปล่าแต่ว่าอ่าทาง อ่าอู่นะก็คือจริงๆก็คืออู่เลยนะวังแรดอ่านะครับของแอนเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
แอนก็ส่งของให้ก่อนบอกว่าเอ้ยพี่เอาไปลองก่อนถ้ามันไม่เสียก็เอามาคืนถ้ามันเสียค่อยมาคิดเงินกันนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางทางวังแรดด้วยนะครับ
ใช่ แต่ก็เสียจริงนะสุดท้ายต้องเปลี่ยน
ก็เออแล้ว ใช่แล้วก็พอมาปุ๊บวิ่งออกมามันก็ไม่ดีนะมันอั้นมันวิ่งไม่ออกเออ
อืมใช่ บูสต์มาแต่ว่า
ใช่
รอบไม่ไป
น้ำมันท่วม
อันอันอยู่น้ำมันท่วมน้ำมันบางสลับไปสลับมา
ครับ
regulate ก็เปลี่ยนแล้วครับ
อาการแปลกๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็เดากันอยู่หลายสาเหตุนะเพราะว่าเพราะว่ารถรถที่เราเอามาอ่ะตอนแรกเราตั้งใจว่าคอนเซ็ปต์เนี่ยเราจะไม่ไปทำอะไรแค่
อืม อืมจะเอามาวิ่ง
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้มันสมบูรณ์ก่อนลองดูว่าขนาดนี้เพียงพอสำหรับเราป่ะใช่ไหมลงเนี่ยและมันก็ดันเกิดมีปัญหาก่อนอ่ะคราวนี้ปุ๊บมันมีมาปุ๊บแล้วมันวิ่งมามันกระพือกระพือไม่ไหวออกมาออกมาออกมาจากอาเกียรติแล้วเราก็เอ้ยมันใกล้กับทางวังแรดก่อนเราก็เลยแวะเข้าวังแรดดูอีกทีนะครับก็ก็ดูมาก็แก้ได้จูนได้มาในระดับหนึ่งแล้วก็ลองวิ่งกลับมาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าวันวันนั้นน่ะมันมีประเด็นอยู่สองประเด็นที่เราคุยกันอย่างแรกก็คือว่ามันมันจะเป็นกับตัวกล่อง
เออ ครับ อืม
แอร์ โฟร์ เราเช็คแล้วเพราะและอาการน้ำมันท่วมมันมาจากไหนและก่อนที่เราจะออกเนื่องจากว่าตัวรถที่มันเป็นโมเดลของตัว
อืม
อี โวตัวถังน้ำมันมันจะถูกแบ่งครึ่ง
ครับ อือฮึ
ถูกป่ะ
วางคล่อมเผากลาง
อ่าวางค่อมนะครับแล้วมันก็จะมีน้ำมันมาเวลาเวลาวิ่งในสนามเนี่ยก็จะสาดไปสาดมาบางทีมันจะมีอาการวอด
ใช่
เวลาโค้งขวาเนาะเข้าโค้งขวาปุ๊บออกมาปุ๊บเนี่ยรถมันก็จะวอด
ครับบางทีดับเลยนะ
เราต้องทำไงเราต้องติดถัง A
ต้องติดถัง A เพิ่มมาพ่วงเพิ่มอันนี้สำหรับลงสนามเนาะ
อ่า พ่วงเพิ่ม อ่าก็ก็กำลังคุยกันอยู่
อืม
แล้วก็มาคุยกันในเรื่องของปัญหาคลาสสิกของตัว Lancer อย่างหนึ่งก็คือ
ลูกลอย
ลูกลอยปั๊มติ๊ก
อืมพ่อจม
อ่า
ลูกไม่ลอย
อ่า
โลกไม่ลอย
อ่า
ลูกมัน
นะ
<laughs> รอบนี้
เราก็คุยกันอยู่นะเมื่อวานเราก็ยังคุยกันเล่นๆ
จมอย่างเดียวเลย
ครับ
ขำๆว่าบางคนยอมเสียเงินซื้อถังน้ำมันเป็นหมื่นเพื่อจะเอาของพวกนี้นะครับชุดปั๊มติ๊กกับชุดลูกลอยอ่ะโอเคก็พอปรับแต่งมาจากแอนแล้วก็วิ่งออกมาได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับดีมากถ้าเทียบกับตอนมันเข้าไปนะ
อืม อืม ใช่ อืม ก็ก็คิดว่าวันนี้จะเอามา test เนี่ยเอามาจะได้รู้
อืม
เรา
ว่ามันมี
ครับ
ลองมาปรับมาจูนมาดู
ปัญหาอะไรบ้าง
อ่า
ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับอ่ะตัดมาเมื่อเช้าอ่ะเล่ากันเลย
ก็
ครับ
ไปรับลุงที่บ้าน
ไปขับรถมารับผมที่บ้านใช่
อ่า
อืม
ไหมผมกำลังจะขับไปรับลุงนุที่บ้านครับจอดแวะร้านกาแฟสั่งกาแฟดิบดีเรียบร้อยบอกโอเคเดี๋ยววนเข้าไปรับ
ลุงโนะ นี่ ไม่ต้องพูดชื่อร้านกาแฟนะ
สตาร์ท ไม่ต้องบอกเลยนะ
ต้องเป็นเพราะกาแฟเขาแน่ๆอ่า
ต้องเป็นเพราะร้านกาแฟร้านนี้แน่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวกินเขาทุกวันมึงเสียมัน
เออได้
บิดกุญแจครับ
แปลก
และและ
สิ่งที่ผิดปกติไปคือ
ครับ
ไม่มีเสียงตอบรับจากปั๊มติ๊ก
แบตใหม่
แบตใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
แอร์โฟใหม่
ไม่เป็นไร
อ่า
ลองสตาร์ทดู
regulate ใหม่
อ่า
แน่นอนแล้วปกติ
อ่า
ครับ
ปั๊มตัวนี้ตรงนี้เสียงดังมากเพราะมันเป็นปั๊ม
อืม
เสียงลั่นเสียงลั่นเลย
ตัวแรงนะเสียงดัง
อ่า
ใช่ครับ
นะไปเคาะก็แล้วนะจับสายทำอะไรก็แล้วสรุป
สรุป เนาะ อืม
น่าจะกลับบ้านเก่า
ปั๊มลาโลก
ปั๊มลาโลกไปแล้วก็เลยเราก็เลยต้องเข็นรถ
โอเคนะ
แต่เรา เราวางแผนนะเมื่อวานนะ
ถ้าเรามีแผนสองมีแผนสอง
ถ้ารถถ้ารถเสร็จไม่ทันเราจะมี
แผน A แผน A
เรามีแผนสอง
เราเรามีแผนสอง
เรามีแผนสองแผนสอง
อ่าแผน B แผน
แผนสองเราก็
B เราคือ
เราก็เลยเราก็เลยเข็นไอ้คันเหลืองเนี่ย
จะ อ่าไป
ไปจอดข้างทางไว้ก่อน
ไม่ได้เอาไปแปะทิ้งข้างทางด้วยนะ
แต่แม่งทิ้งไว้ข้างร้านกาแฟแล้วแหละไม่ให้เกะกะเขา
ครับแล้ว
มันไม่มีใครขโมยไปได้เชื่อผม
อ่า แล้วกลับไป
อ่า
นะ
เอารถอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าขับไปยังยากเลย
ถูก
นะแล้วเราก็กลับบ้านนะครับ
ครับ
เอารถใหม่คันหนึ่งครับคันนี้ก็คือนี่
อืม
ข้างหลังเรานี่เลย
สี่หนึ่งสองสี่
เจ้าเดิมหนึ่ง
สี่หนึ่งสองสี่ครับ
อ่า
สี่หนึ่งสองสี่
ที่เคยไปลงพีระกันมาแล้วอ้าวไม่เป็นไร
ใช่
ไหนๆก็มาทำงานก็มาลองวิ่งดูบ้างก็ได้
อ่ะ เอามาแก้เกมนะครั้งที่แล้ววิ่งพีระรถเยอะ
เอามาแก้เกมนะ อ่า
รถแรงๆเยอะ ไม่ใช่เลย รถแรงๆเยอะ อันนี้มาวิ่งเดี่ยวๆแล้วดูอ่ะ
อ่า
ดูว่าเป็นยังไง
กะว่ามันจะได้เป็นยังไงบ้างหาสนามสนามโล่งๆวิ่ง
ครับ นะวิ่ง
สรุป
สรุปวิ่งมาถึงบางเลนเริ่มมีเสียงดัง
ไม่ เกือบเนอะเกือบถึงสนามเนี่ย
เกือบถึงสนามนะอีกสิบกว่าโลอีกสิบกว่าโล
เกือบแล้วเกือบ เปิดคำว่าเกือบไปว่าไม่ถึง
แต่ว่าไม่ถึงอีกสิบกว่าโลมันก็เริ่มมีเสียงแปลกๆที่ล้อหลังด้านซ้ายครับดังกึก
ครับ อืม อืม ผมก็ขับอยู่
แก
แต่มันเร็วมากนะมันเร็วมากเลยอ่ะคือคือก่อนหน้านั้นอ่ะเครื่องมันไม่มีอาการ
ผมก็ อืม
มันไม่มีดึงนะ
อืมไม่หน่วงไม่ดึง
ปัญหาคือมันไม่ดึงเลยมันไม่ด่วงเลยเพราะว่ามันล้างเลยว่ามันติด
ครับ
ก็ขับมาเรื่อยๆแล้วก็ดีโชคดีที่เราขับไม่เร็ว
เออผมก็ได้ยินเสียงคอกคอกคอกข้างหลัง ผมนึกลุงพงหลับผมว่าแกโดน
<laughs>
พอมาอีกที <laughs> บอกลุง ลุงเบรกหาย ลุงยังตลกนึกว่าเล่นมุก บอกเบรกหาย
เออ มันก็ทำมาตั้งเยอะแล้ว <laughs> หายเลยตอนนี้
ต้องหายไปไหน
ได้จังหวะพอเลี้ยวเข้าเข้าทางแยกพอดีควันหันหลังไปดูโอ้โหควันขโมงมาเลยเสียงดังปั้งควันขโมงเลย
ครับ อืม เสียงคราวนี้แล้วปุ้งเลยนะเสียง เสียงนั่นคือเสียง
ถ้าเบรก
พระเบรกหรือ
แยกเป็น
จาน
จานดิน
สองชิ้น
จานเบรกจานเบรก
จานเบรกจานเบรกแตก
จานเบรก
แตกจานเบรกแตก
จานเบรกแตกเรียบร้อยลงไปดูก็ควันขโมงครับ
ครับผม อืม
ก็
โตโตมาขนาดนี้แล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์จานเบรกแตก
เพิ่งเคยเจอนะ ปกติก็คือเจอแค่สายเบรกสายน้ำมันเบรกแตกเพราะว่าความ
ครับ อืม
อืม
ร้อนจัดแต่คราวนี้
อืม
อ๋ออันนี้เหรอที่เขาเรียกเบรกแตกคือเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ละ
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> แต่อันนี้ใช่ละเบรกแตกเนี่ย
อันนี้อันนี้จานเบรก
แตกอ๋อ
จานเบรกถ้าเบรกแตกก็จะเป็นสายอ่อนน้ำมันมันแตกอะไรเงี้ยแล้วก็แต่อันนี้ก็อย่างหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นนะอาจารย์เพราะว่ามันน้ำมันมันคงเดือดอะตอนแรกที่
อ่า
อืม
เราเดากันว่าลูกสูบเบรกน่าจะติดเป็นความร้อนมันสูงจัด
มันน่าจะติดติด
ครับ
คือน่าจะเกิดจากการที่เราขับมานี่แหละแล้วจังหวะหนึ่งมันอาจจะไปติดพอไปติดปุ๊บมันก็จับยาว
อืมครับผม อืม อันนี้พูดเป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับ ไม่ต้องซิ่งไม่ต้องอะไรเราวิ่งกันธรรมดานะ เดินทางทางหลวงวิ่งแปดสิบวิ่งเก้าสิบเท่านั้นจริงๆก็ก็เกิดเหตุ
นี่ขนาดขับ วิ่งวิ่งแปดสิบเก้าสิบเองมาเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นด้วยความเร็วขนาดเนี้ยพอเกิดอะไรขึ้นสามารถจัดการตัวเองได้
ใช่สามารถจัดการ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่พวกเราเนี่ย คิดจะทำอะไรทำแต่ในสนาม
อืม
เวลามันเกิดอะไรมันปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางแน่นอน
อืม
นอกจากนอกจากสองคันที่เราไปเปลี่ยนมานะครับวันนี้มันยังเป็นเป็นวัน
อืม วันนี้ วัน วันนี้เป็นวันอะไรสักอย่าง
bad day นะ
อ่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า bad hair day นะวันหัวยุ่งนะ
bad hair day วันหัวยุ่งนะ bad hair day
อ่า วัน
อ่ะ
เออ
ว่ากันที่ Ford Focus ตะกี้น้องรายงานว่าเป็นไง
อื ม
Ford Focus นะครับของอันถ้าใครเคยดูรีวิวแล้วนะครับตัว สองจุดศูนย์ ที ดี ซี ไอ นะ
อืม
วันนี้ครับ รถไฟไหม้ที่แถวเซ็นทรัลเวสเกตป่ะ
ใช่ ตอนที่เราตอนที่เราเพิ่งถอยรถมาจอดได้อันโทรมาแล้วผมก็บอกถึงแล้วก็นึกว่าอันกำลังจะเข้ามา
กับขณะกำลังมา ใช่ นะครับ ครับ
อันบอกพี่รถผมไฟไหม้
ครับ
หน้าหดกันหมดเลย
ครับ จะเรียกจะเรียกว่าไหม้ก็อ่ะลุกแล้วกันนะครับ
ไฟ
แต่
ไฟติด
ไฟไหม้ระบบ
ว่า
ชุดสายไฟ
สายไฟ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าของเป็นงานอ่าเรา
อ่า
อ่า
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับแก้สถานการณ์เป็นนะครับ
ครับ อืม
มีความเสียหายแค่ชุดสายไฟนะครับ ตอนนี้กำลังอันทางนู้นก็กำลังอัญเชิญยานแม่นะครับกำลังขึ้นไปขึ้นไปซ่อมอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ วันนี้ยานแม่วิ่งกันให้วุ่นเลย
นะครับ ครับ แล้วก็
อีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง
ครับ
อีกคันหนึ่งของจัส
ของ Just นะ เจ็ดสิบสี่ Red Shop อ่าตัว
อืม
Just เนี่ย ก็
เอารถส
ยับเหมือนกัน
เป็นไรอ่ะ
อ่า
พัดลมไหม
พัดลมหน้าเครื่องไม่หมด
ว่าวันนี้มันวันดินน้ำลมไฟนะ
ตัวตัว
คันหนึ่ง
ตัวคุยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลย
ครับ
อะไรแม่งยังไม่เปิดสักอย่างเลยพี่
ครับ
นะก็ก็ยังแก้สถานการณ์ออกมาไม่ได้นะครับ ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าวันเนี้ย
อืม
นะเปล่าทุกอย่าง
ก็เป็นวันที่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอายานแม่วิ่งในสนามให้ดู
เป็นวันที่
อืม
เป็นวันที่
อย่าเลย <laughs> เดี๋ยวเราเราก็พัก
เป็นวันที่เราต้องซ่อมรถพร้อมกันสองคันนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องสไลด์รถกลับบ้าน
ครับ อืม
กลับอู่เนาะพร้อมกันสองคัน
ใช่
อ่ะ
ใช่
ได้งานไหมเนี่ย
ต่อไปเราจะเลิกเรียกรถบ้าน เราจะเรียกรถอู่ มันคือรถอู่ มันไม่ชอบอยู่
รถอู่
เออ
บ้าน
มันไม่ชอบอยู่บ้านนะ
ครับ รถที่อยู่บ้านนานสุดคือรถจักรยาน
รถจักรยาน
ใช่
มันเข้าตำราไหม
ว่า
เสียเงินเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับเลย
เข้าตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่วันนี้
นี่คราวหลังคราวหลังถ้ามันแบบว่าเริ่มต้นออกจากบ้านแล้วรถเสียนะแคนเซิลไปเลยดีกว่า
ครับ ใช่
อย่าดิ้นรนเลย
วันนี้เราพยายามจะคิดว่าเอาวะมีมีแผนแผีน
เอาวะ ม แผนสองแผน
บี
บี
ไม่หรอกคือเรื่องของเรื่องอ่ะวันนี้ตอนแรกอ่ะเรานัดมาหลายคนไงคือถ้ามันเป็นเราคนเดียวเนี่ยเราไม่
ครับ ครับ อืม
แล้วก็แคนเซิลไปแล้ว
เท่าไหร่เราก็คง คง
นอนแล้ว
มันถามบอกยอมรับไหมบอกว่ารอบเนี้ยผมก็ยอมรับนะโดยส่วนตัวผมก็กึ่งกึ่งดันทุลังมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะเรานัดนัดหลายๆคนไว้แต่พอทุกคนวันเนี้ยมันฟาวพร้อมกันเนี่ยไม่รู้เลยว่าอะไรยังไง
อืม อืม เลยฟ้องก่อน
แต่ผมมาสังเกตได้อย่างนึงนะ
เริ่มเริ่มตั้งแต่ลุงเลยลุงไม่ตื่นอะตามนัดอะ
เออแม่งก็ก็เมื่อวานก็แบบเตรียมมาที่ว่าเพื่อจะมาทำงานตรงนี้ไงเราก็เตรียมเราก็เคลียร์งานเราก็อะไรหลายๆอย่างมันมันก็เกิดความผิดพลาดอะไรตั้งแต่เช้าแล้วอ่าแต่เราก็ไปแก้พยายามแก้สถานการณ์มาจนเรื่อยๆ
ฮะ อ่า ครับ
แต่ถึงถึงแม้รถเราจะเสีย
แล้วผลสุดท้าย
อืม
นะครับเราไม่ได้งานเนาะแต่เรายังกลับบ้านตามเวลาเดิมที่นัดกับครอบครัวไว้นะครับเรากลับเร็วไม่ได้
อืม มันยังไม่ถึงเวลาพูดไม่ได้
มันยังไม่ถึงเวลา
อย่าเพิ่งพูด
อืม
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะซวยไปอีกกี่ขั้นครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจากนี้ก็
เรามีแผนว่า
รอรถสไลด์
รอรถสไลด์มาแล้วเราจะไปหาอะไรกิน
หาอะไร
ซึ่ง
อัญเชิญมาแล้ว
กินนะครับ
ซึ่งร้านที่เราเล็งไว้เนี่ยเราจะได้กินไหมฮะ
และเล็งไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าร้านที่เราตั้งใจจะไปกินเนี่ยครับ
อืม
วันนี้มันจะปิดไหม
สมมุตินะ ถ้าเปิดเราก็ลงพุงกับลุงกระหลาดกันต่อเลยแล้วกัน
เราไปลงพุงกับลุงกระหลาดกันต่อนะครับจะไปทำ
นะฮะ คอน
ช้ำช้ำ
คอลัมน์ลงพุงกันต่อ
เรื่องรถคงไม่รุ่ง
แต่ถ้าไม่เปิดเนี่ย
เรื่องพุงต่อ
อืม
แต่ถ้ามันไม่เปิด
ก็ชายสี่มีเกี๊ยวเซเว่นเซเว่นแยกย้ายกันเถอะ
ตามนะแยกย้ายนะ
เลิกอะ
โอเค
ลุงก็ยังดีผมตั้งแต่เช้ายังไม่ได้จับเลยข้าว
ฮะ เอา หามาให้กลับมาให้ได้ด้วย
อ่ะสรุปว่ามันเป็นวันวันวันที่โชคไม่ค่อยเข้าข้างกับลุงลุงและก๊วนเพื่อนๆลุงนะครับแต่หวังว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
มันคงจะไม่เกิดกับเพื่อนคนอื่นเนาะ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำกับลุงลุง แต่ว่าวันเนี้ยที่สุด
อย่าใช้คำนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะติด
ผมว่า ผมว่าที่สุดให้มันเป็นที่สุดไปเลย จะได้ไม่ซวยไปกันนี้แล้ว
เนาะ
นะ
เสียพร้อมกันทั้งรถทั้งหมดสี่คัน
ครับ ไข่
นะครับรถสี่คันเนาะอืม
มัน
อืม
มันไม่ใช่คอนเทนต์นะ
มันเป็น
มันคือความซวยแท้
มันคือความจริงๆ
อันนี้ซวยแท้
ตอนนี้เรายังมีความหวังนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราอัญเชิญยันแม่มาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเรียกรถกลับมารับ
ๆครับ อืม
เราอัญเชิญ
ครับ
ถ้า
เราอัญเชิญรถอีกคันหนึ่งมารับ
ถ้าขอให้คันนั้นอย่าเป็นอะไร
อย่าหลง
ใช่ครับ
เลย
จี พี เอส อย่าพัง
ครับ
ขอให้มาที่สนามได้ถูกครับเราก็จะได้กินเราก็จะได้กินเราก็จะได้กินข้าวกลางวันไม่งั้นเราก็น่าจะต้อง
ว่าแล้วเดี๋ยวโทรตามว่าจะได้
หิ้วท้องจนไปถึงกี่โมงก็ไม่รู้
เออ ผมจะได้ผอมลงบ้างนะ
โอเค นะครับ
ลดน้ำหนักไปในตัว
ถ้างั้นก็
ประมาณนี้
มาเล่าให้ฟังครับ
ครับ
อืม
ก็เรื่องเรื่องร้ายๆขอให้เกิดกับลุงแต่ว่า
อืม
อย่าเกิดกับคนอื่นแล้วกัน
อย่าไปเกิดกับคนอื่นแล้วกัน
ใครอยู่แถวนี้มารับไปกินข้าวหน่อยนะครับ นครชัยศรี ยังรออยู่ ไปไหนไม่รอดจริงๆ
เขินเลยอ่ะวันนี้เขินเลยอ่ะ
ครับ
อ่าแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็มาเห็นว่าเฮ้ยแม่นมาอยู่มาทำอะไรกันวะเนี่ยอยู่ที่มาวันนี้ไม่ทำอะไร
มาจอดรถนั่งคุยกันเฉยๆมาจอดรถนั่งคุยกันอ่ะ
ครับ เขามาซ้อมมอไซค์เขามองเราทุกคันเลยนั่งยิ้ม
เดี๋ยวมารอดูว่ารอรถสไลด์มารับกันแล้วกันครับเดี๋ยวช่วยส่งลุงขึ้นรถสไลด์กันด้วยแล้วกัน
ครับ มาแล้วครับหมูบินของเรา มาช่วยชีวิตอีกแล้วเขาสนิทกันดีใจกันบ่อย รถเราทุกคันนี่อยู่ในใต้สังกัดรถสไลด์ของหมูบิน
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่อู่เดิมครับผม กลับบ้านเก่าบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่รถบ้าน มันคือรถอู่ กลับอู่ได้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ลุงกระลาดมาเจอน้องณเดชน์พอดี ก็เลยอ้าว
อ่ะตัวจริงอ่ะ
น้องออกัสนะครับแนะนำให้รู้จักน้องออกัส
เอาโอกาส
วันนี้เราอยู่สนามนครชัยศรีนะ แล้วเรามาเจอน้องเขามาซ้อมลายพอดี
ใช่ อืม
เนื่องในโอกาสรถเราพังไม่มีอะไรทำ เราต้องสัมภาษณ์น้อง
มาคุยครับ
ครับ
อ่ะออกัสแนะนำตัวนิดนึงครับเป็นใครอะไรยังไงบ้างเอาไหนก็ได้
ของไหนดีครับ
อะไรครับ
คุยได้เลย
โอเคครับ
อ้าวครับ
สวัสดีครับผมชื่อออกัสนะครับผมก็เพิ่งมาเริ่มขี่สนามได้แป๊บหนึ่งครับก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก ก็วันนี้มาซ้อมลายสนุกๆครับแต่ว่าฝนตกก็เลย
เหรอ
ยังไม่ค่อยได้ลงไปเท่าไหร่ครับผม
เหรอเดี๋ยวคุณอายุเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
ยี่สิบครับผม
ยี่สิบนะมีแฟนยังอันนี้ถามเพื่ออะไรยังไม่มีโอ้โหมันออกตัว
ไม่มีครับไม่มีครับจีบได้ครับ
เขาให้คุยเรื่องรถ
แรง <laughs> โอเคคุยเรื่องรถอ่ะกระโดดเข้าก่อนนะ
<laughs> ที่เราเจอรถแบบเขาหล่อมาก
อ่ะ
อาวันหล่อมาก เจ้าของก็หล่อมาก
อืม
เราเลยต้องมา
ขอบคุณครับ
ต้องถามอย่างนี้ก่อน
ขอคุย
ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยใครๆก็ซื้อขับ นะใครก็ใช้ขับบนท้องถนนได้
อืม
คุณรุ่นอายุขนาดเนี้ยคุณมีความคิดยังไงถึงมาขับในสนามอ่ะเพราะอะไรเหตุผลดิ
ตอนแรกผมเห็นใน YouTube อะไรเงี้ยครับตอนเด็กก็เคยเห็น MotoGP ใน
อ่า
โทรทัศน์อย่างเงี้ยก็เอ๊ะ
อ่า
อันนี้ฟิล
มันมาขับในสนามได้มัน
ตามความฝันใช่ไหมครับ
มัน ใช่ครับ
ดูแล้วชอบ
ชอบด้วย
อืมอันนี้
มาขับก็สนุกก็
อันนี้ก็จะเข้าเข้าเรื่องกับพวกที่พี่ๆลุงๆทำกันคือเราอยากจะรณรงค์ให้เด็กรุ่นใหม่
อืม
หรือใครก็ตามที่มีพาหนะขับขี่ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ ครับ
มาใช้สนามแข่งเนี่ย
อืม
เป็นสนามประลองความเร็วแสดงฝีมือกัน
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคนรุ่นใหม่รุ่นหนึ่ง
ได้ อ่ะ
ไม่ต้องไปแว้นแข่งกับเขาใช่ไหม
จริงนะครับอันนี้มาลองนะมา
ใช่ครับ
ครับ
ฝึกทักษะอะไรยังไงมามันอยู่ในที่เนี้ยมันควบคุมสภาวะสิ่งแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้เอาถามมาลงตัวก่อนอย่างแรกปุ๊บในการที่เราจะมาลงสนามอย่างแรกมันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์นะครับอย่าง
อืม
ครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นอย่างของคุณไหมเอาเป็นแบบธรรมดาพื้นๆได้ไหม
อะไรก็ได้ครับจริงๆแล้วใช่
อะไรก็ได้ เวฟก็ได้
เว็บหนึ่งได้เลยครับก็มีคนมาขับ
ได้นะแต่ที่ควรจะต้องมีคืออะไร
นี่
ชุดแข่งถูกป่ะ
มีชุดป้องกันตัว
อ่า
อุปกรณ์
ไว้ครับ
อ่าเป็นชุดอ่าถุงมือ
ถุงมือหมวกกันน็อกทุกอย่าง
นี่ครับผม
อ่า
ครับผมเตรียมพร้อมแท้
พวกพวกนี้เนี่ยคร่าวๆราคาเริ่มต้นแบบที่พอใช้งานได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อย่างชุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมซื้อมือสองมาก็ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
ใช่ครับ
อ่าหมวกครับอืม
พวกถุงมืออะไรเงี้ยมันก็ ไม่ไม่ไม่กี่บาทครับ
อ่าหมวกรองเท้าอ่า
หมวกกันน็อกก็ ถ้าหมวกก็เอาสักแบบห้าพันขึ้นไปก็ดีเพราะว่ามันจะผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าเลย
ชุดอย่างเดียวเนี่ยสามหมื่นอยู่ไหม
ถ้ามือหนึ่งมือหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ไหม ไม่ มือหนึ่งก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอามาลงในสนามอย่างเงี้ยเราซื้อมือสองอย่างเดียวเก็บไปเก็บมาเนี่ยประมาณสามหมื่นเนี่ยได้ได้ครบชุดอย่างที่คุณใส่ตอนนี้ได้ไหม
ไม่ถึงครับผมผมไม่ถึงใช่
ไม่ถึงไม่ถึงแน่โอเค
ใช่ ไม่ถึงครับ
อ่ะตรงนี้ปุ๊บอ่ะจากนั้นอ่ะค่าใช้จ่ายนอกจากพวกเรื่องน้ำมันแล้วเรื่องค่าเข้ามาขับในสนามแข่งพวกเนี้ยค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็จะมีค่าสนามอย่างที่นี่ก็พันห้าครับที่อื่นก็พอๆกัน
อ่ะ พัน
ๆอันนี้เราวิ่งทั้ง
อ่ะพันห้า
ทีละอะไรใช่ครับ
วันเนาะวิ่งทั้งวันเลย
วิ่งได้ทั้งวัน
ทั้งวันเลย
ครับ
โอเค
ใช่แล้วก็มีแนะนำให้ใช้ยางดีๆหน่อยถ้ามาสนามบางทีก็
ครับผม นี่คือยางสนามเลยนะครับ
อันนี้เป็นยางใช้บนถนนได้ด้วยครับ
ใช้บนถนนได้ด้วย
เป็นยางเขาเรียกว่า ดี โอ ที Race Tire
ครับ
อ
อ๋อก่อนก่อนที่จะพู
ใช่
ืม
ดถึงเรื่องรายละเอียดนะ
อืม
รบกวนออกัสช่วยแนะนำรถตัวเองก่อน
เออ
อันนี้คืออะไร
ครับก็ นี่คือ Yamaha อาร์ วัน ปี ศูนย์เก้า นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น
ศูนย์เก้า
อาร์ วัน Cross Plane
เหรอทำไมคุณถึงเลือกตัวนี้
ผม ผมชอบเสียง Cross Plane ครับมันเป็นรถสี่สูบแต่ว่าเสียงมันไม่เหมือนสี่สูบปกติข้อเหวี่ยงมันจะ เป็นข้อเหวี่ยงที่แบบถ้าจำไม่ผิดสองร้อยเจ็ดสิบองศาแทนที่มันจะ
ครับ
เก้าสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย
นี่รู้เรื่อง
เสียงมันนุ่มหรือมันหวานกว่าหรือว่ายังไงอันนี้
ฟังเลยไหมครับ
ดี
เยี่ยม
อ่า
อ่าโอเคแหมพูดแล้วมันเราก็เกรงใจเขาเนาะ
ครับ
อะไรครับผม
โอเค ไม่ใช่เสียงเขาอย่างมันเล็ก เสียงเสียงมันดูเสียงมันดูใหญ่กว่าตัวประมาณนั้นป่ะ
เสียงเสียงมันจะเหมือนเสียงมันจะเหมือน
หล่อมาก นุ่มแน่น
เหมือนจะเหมือน วี แปด แบบ muscle car ครับ
ครับ ครับ
สมมติ วีแปด
อืม
มันจะมีเราจะเห็นหลักสองแบบใช่ไหมมันจะมี flat plane cross plane cross plane เสียงแบบ
อืม ครับ
muscle car เสียงมันจะดุๆอย่างเงี้ยครับ
คืออันนี้คือเสียง
อืม
original ของรุ่นนี้เลยไม่ได้ผ่านการดัดแปลงผ่านท่อผ่านอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ครับคือเสียงมันเป็นมาจากเครื่องยนต์คนเดิมๆเลยครับ
ครับนี่แปลแปลว่าที่ออกัสคือนี่คือรถโรงงาน
คือเปลี่ยนท่อมันทำให้ชัดขึ้น อันนี้
ตกแต่งเพิ่มเติมไหมเครื่องยนต์
ก็เครื่องยนต์ไม่มีครับมีท่อกรอง
ระบบอะไรพวกนี้เพิ่ม ครับ
แล้วก็จูน จูนมาจริงๆขับสนามไม่จำเป็นเลยครับ
อืม
แล้วก็มี quick shifter อะไรพวกนี้
ครับผม
อืม
และการขับขี่ให้ feeling แบบดุดันโหดร้าย
ดีครับ
เด้
ใช่ดีครับ
<laughs> ครับผม
อืม
ลุงลุงเนี่ยแก่กันแล้ว ไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้
ลุงต้นลุงลุงลุงต้นไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก่อนลุงต้นขี่รถอะไรได้น้องฟัง
เออ <laughs>
ก่อนก่อนที่ขี่ ซี บี สี่ร้อย ครับซีบีสี่ร้อยโฟร์
โอ้ยอยากคุย อยากคุย
ตั้งแต่ได้รถมาเนี่ยขี่สักประมาณ แปดสิบ
<laughs> สิบกิโล
ไม่ไม่ใช่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแปดสิบกิโลตั้งแต่ได้รถมาเป็นปีๆขี่ได้แค่แปดสิบกิโลแล้วก็ขายไปคือไม่กล้าครับกลัวความเร็ว
เมตรระยะทาง
อ๋อครับ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็กลัว
พูดได้นะไม่กลัวความเร็วเนี่ยบอกว่าเป็นรถใหญ่ใส่จังเลย
เออ ใช่ครับ
<laughs> คนละมุมเลย
ถนัดรถมากกว่าถนัดรถมากกว่า
อืม
แล้วก็โอเคว่าพวกรถสี่สูบเนี่ยเห็นที่ไรก็ต้องยังมองตามอยู่ประทับใจเรื่องเสียงประทับใจเรื่องรูปทรง นี่คือคันแรกก็ตอนเราเลี้ยวเข้าสนามมาแล้วเห็นน้องเขาขี่มาเมื่อกี้ก็ไปมากคันนี้หล่อมาก
อืม
ขอบคุณครับ
อืม ขับอย่างนี้แล้วในสนามแล้วนะขับถนนขับเร็วไหมอันนี้พูดตรง
ก็เร็วบ้างครับจริงๆก็มีบ้างครับแต่ว่าหลังๆคือ
ๆเกินเกินกฎหมายกำหนดไหม ก็มีบ้างบางจังหวะที่จำเป็น
ใช่หลังๆคือผมไม่ค่อยได้ขับบนถนนแล้ว
ประมาณนั้น
ครับ
ผมก็ พอมันขับในสนามมันใส่ได้เต็มที่ครับ
อืม
บนถนนมัน
มันเหมือนได้ปลดปล่อยเนาะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เนาะ
ด้วยครับมันเป็น
อ่า
นะแบบนั้นบนถนนหลวงมันทำไม่ได้จะเข้าโค้งจะเอาเขาเรียกเอาเข่าเช็ดโค้งเนี้ยนะมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับอันตรายมากครับ
แต่เราก็เห็นหลายๆคนนะที่อยู่ในสนามแล้วพอขับในสนามมากๆจะขับบนถนนเนี่ยแบบขับเรียบร้อยนิ่งมากนะครับสุภาพเพราะว่าเหมือนกับว่าได้มาปลดปล่อยในสนามแล้วได้ได้ทำอะไรสนุกๆที่แล้วก็รู้ว่าขอบเขตเนี่ยในสนามมันทำได้มากกว่าอันนี้คือข้อดี
อือฮึ ใช่ ใช่ กลุ่ม ครับ จริง
คือคือจ่ายตังค์เพื่อซื้อสังคมซื้อสิ่งแวดล้อมผมว่าเป็นเรื่องมันยอมรับได้
และความปลอดภัยอันนี้เรื่องหลักที่เราต้องพูดถึง
อืม เรื่องเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเราอยู่ในเนี้ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับไม่มีคนอื่นเนี่ยหรือว่า อ่าผู้เกี่ยวข้องเนาะเข้ามาเข้ามาวุ่นวายใช่มันควบคุมได้ดีอืม
อืมควบคุมสิ่งแวดล้อมได้เราเรียกว่าที่นี่คือควบคุมสิ่งแวดล้อมได้แล้วก็มีเรื่องการดูแลความปลอดภัยทีมดูแลความปลอดภัยของสนาม
อืม ครับ
ชุดแข่งตัวรถอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมๆเนี่ยไม่มีอะไรต้องน่ากังวลที่ถึงมาคนเดียวได้มั่นใจใช่ไหมครับ
ได้
ครับผม
อืม
ครับถ้าอยากขี่มอไซค์อยากได้ทักษะอะไรนี้มาขี่ในสนามดีครับเพราะว่าถ้าอยู่บนถนนเนี่ยมัน
ครับ อืม
ยังไงมันใส่ไม่ได้เต็มที่อยู่แล้วแบบมันมีรถมันมีอะไร
อืม
มาที่นี่แบบมันเป็นอย่างที่พี่เขาบอกเป็นสิ่งแวดล้อมที่มัน
อืมลดความเสี่ยง เราได้แสดงฝีมือเต็มที่
ควบคุม ใช่ครับแล้วก็เราสามารถ
ถูกไหมครับ
มาเปรียบเทียบคนอื่นได้ด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
คนนี้เขาขับแบบสนามนี้ขับกี่นาทีใช่
โชว์เวลากันนะ
เรามี ตัววัดว่าฝีมือระดับไหนเป็น
ครับ
อ่า
กีฬาด้วย
น่ะเป็นกีฬาด้วยเบสแลบด้วยแล้วก็ได้สุขภาพได้อะไรด้วยนะได้เพื่อนได้สังคมอะไรใหม่ๆด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นด้วยแล้วก็ชื่นชมนะครับกับแนวคิดแบบนี้
ประมาณนั้น อืม
ลุงลุงสนับสนุน ลุงในพี่
นะ <laughs> เวรกรรม
<laughs> ครับผม
โอเคยังวันนี้ขอบคุณออกัสมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้ว
ขอบคุณ
มาก
มีโอกาสไว้เจอ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
กันที่สนามอีกนะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
โอ้เข็นฝึกเลย เสียงเข่านี่นะ